สวัสดีครับมื้อนี้ก็มา พบพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับ กับทีมงานอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ ชุดยกหัวมันอเนกประสงค์นะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับ อยู่บ้านหยังวะพ่อ
อำเภอมหาชนะชัย
อำเภอมหาชนะชัย
แม่นครับ
ซื้อบ้านครับซื้อบ้าน
บ้านฟ้าหยาด
บ้านฟ้าหยาดนะครับ
บ้านฟ้าหยาด
ครับ อันนี้น่าจะเป็นคันแรกของอำเภอพร้อมนะครับ
แม่นครับขั้นแรกเลย
แล้วก็ขี่มีอีกคันหนึงนะครับ ใกล้ๆกันนี่แหละครับมื้อนี้มา
เพิ่นตัวมาเด้ออย่าไปเชื่อเพิ่นหลายเด้อ
<laughs> เพิ่นตัว เพิ่นตัวนะครับเพิ่นตัว แต่แกเพิ่นตัวลูกค้าให้มาส่งนะครับ
แกเพิ่นตัวเก่งว่าซั่นตัวจนลงเสียพุ่นน่ะ
<laughs>
เสื้อเพิ่นเด้อนั่น
เฮ็ดใดค่อยสั่งครับเพิ่นตัวอิหยังค่อยได้สั่งเอานี่ครับ
ก็ตัวมาโอ้ยเพิ่นดีแท้อีหยังนี่เพิ่นเฮ็ดคักเฮ็ดคักคือหยังนี่
เออโหถ้าเบิ่งครับ ดีดีอยู่ดีดีคือจั่งเพิ่นเว้าแหละครับ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้มานำนะครับ
โอ้ย ยากยาก
<laughs> เพิ่นยากหยังนี่พูนี่ครับ อยู่บ้านอู่งานก็หลายนะครับ
ก็เป็นทางอย่างเดียว
เพิ่นก็คุมลูกน้องอยู่อู่นะครับ เร่งงานครับเร่งงานอยู่อู่ทางอู่ก็หลายนะครับ นี่นะครับ นี่ก็มาสามคันเด้อพี่น้องรอบนี้ น่าจะอยู่ยโสธรสองคันนะครับ ยันมาสองคันเลยนะครับ นี่เพิ่นสั่งสีแดงนะครับ นี่สีคือตัวรถนะครับ อีกคันหนึ่งก็ยันมานะครับ แต่เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็คูโบต้าสีส้มนะครับมื้อนี้มาสามคันสามสีเด้อครับเด้อ นี่นะครับ เดี๋ยวถ้าติดตามชมเบิ่งนะครับ เฮ็ดออกมาแล้วจะเป็นจั่งใดนะครับ นี่นะครับ ทีมช่างก็กำลังเตรียม เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ถ้าติดตั้งนะครับ ครับบรรยากาศมันก็งามงามครับเนี่ย มันพอหมดเลยบ่ครับเนี่ย
ครับผม
หัวดีบ่ครับเนี่ย
หัวดีอยู่ครับ
ครับ
หัวดี
เดี๋ยวเสร็จแล้วสิลองไถเบิ่งลกเบิ่งจักเหงานะพ่อเนาะ
เอา
<laughs>
มันนี่มันอินซี่
มันอินทรีย์นะครับก็
มันอินซี่
บ่มีสารเคมีอะไรมั้ยนะครับ
บ่จะไปนอนกิ่งได้เลย
โอ้ครับผมนี่มัน
ไปนอนกิ่งไปนั่งกิ่งได้
ปลูกแบบชีวภาพนะครับ
ครับเชื่อภาพ
มันอินทรีย์บ่มีสารเคมีนะครับเบื้องต้นก็งามงามนะครับ
ใส่แต่กี่ไก่
ขี้ไก่นะครับ
กี่ไก่
ปุ๋ยหมักฉีด
โอ้ยแม่น
นี่นะครับ
แกบดำ เดี๋ยวพอดีลูกน้องจิกใส่เบิ้ง
เนี่ยนะครับ <laughs> แต่จะมีสร้างไปใส่ปุ๋ยอินทรีย์ให้อีกนะครับ เพราะว่าอยู่นี่บ่มีห้องน้ำ
นี่อยุ่ตรงยางเลยเนี่ย
<laughs> อ๋อครับ
ตักน้ำเข้าไปได้
นะครับ
มีย่างไปก็หลัง
นี่ครับถ้าติดตามชมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ หลังจากที่เรา ใช้เวลาติดตั้งไปประมาณชั่วโมง
คนบ่ขอคนบ่
กว่าๆ2ชั่วโมงนะครับ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยอีกแล้วนะครับ ทีนี้ เราจะมาลองเทสระบบน้ำมันเด้อพี่น้องเด้อทีนี้นี่ครับ เป็นยันม่านะครับ อยู่บ้านหยังก็พ่อ
บ้านฟ้าหยาด
บ้านฟ้าหยาดตำบล
ตำบลฟ้าหยาด
ฟ้าหยาดอำเภอ
มหาชนะชัย
มหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับ
เป็นเจ้าแรกด้วยนี่
เจ้าแรกนะครับของ ตำบลของอำเภอ อาจจะแม่นนะครับ นี่นะครับ เป็นยันม่านะครับ ยันม่าเท่าใดล่ะ ยันม่า49นะครับ นี่นะครับนี่เพิ่นสั่งเป็นสีแดงนะครับ สีแดงเข้ากับตัวรถงามๆเลยนะครับ สวยๆหล่อๆนะครับ ก็ปิดรถออกมาทั้งพี่ นี่นะครับ สติกเกอร์นะครับ ติดให้สวยงามนะครับ นี่ครับ ยังรอเลยนะครับ พี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test ระบบน้ำมันนะครับ ยกให้พี่น้องเบิ้งนะครับ นี่ให้เบิ้งโฉมงามหล่อๆนี่ครับ โครงสร้างนะครับ เข้ากับตัวรถนะครับ สมดุลกับตัวรถนะครับ ที่สำคัญนะครับ แข็งแรงนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ เพราะเขาใส่เหล็ก รางน้ำทั้งคันนะครับ เชื่อมงานเชื่อมทั้งคันเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ ยังรอเลยนะพี่น้อง นี่ <laughs> เขา นี่พี่น้อง น้ำมันขาดนะครับ เติมน้ำมันไฮดรอลิก นะครับ ยันม่าสีแดงนะครับ อีกหนึ่ง คันแรกนะครับ ของรอบนี้นะครับ อยู่ อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ โอ้งามพี่น้อง สวยๆงามๆหล่อๆเลยพี่น้องครับ นี่นะครับสติกเกอร์นะครับ ติดให้รอบคันเลยนะครับ ครับ ระบบ control ใส่งานอยู่ พอดีมือนะครับ อยู่ ใกล้ๆมือครับใช้งานสะดวกสบายนะครับ ตัวกดดึงปล่อยนะครับ นี่ ดึงต่ำดึงต่ำรถเด้อพี่น้อง เทง่ายนะครับ เทบึมเทบึมเลยนะครับบ่ต้องแบกเด้อพี่น้องเด้อ ครับผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ มาเบิ่งตัวแท้ได้นะครับ หรือโทรติดต่อสอบถามนะครับ เบอร์โทร 0981523040 นะครับ อีกเบอร์หนึ่งผมบ่รู้นะครับ จำบ่ได้นะครับนี่ครับ หรือเข้าไปชมผลงานเขาทั้งช่อง YouTube ด้วยครับเด้อช่องทั้ง TikTok Facebook นะครับ หรือว่าสิ add ไลน์ไปสอบถามไปขอเบิ่งรูป เบิ่งรถนะครับ รุ่นใดของพี่น้องรุ่นใดนะครับ add ไลน์ไป สอบถามได้นะครับ ขอเบิ่งแหน่สีนี้รถรุ่นนี้สีนี้นะครับ เป็นจั่งใดขอเบิ่งรูปเลยนะครับว่างามส่ำใดนะครับก่อนสิตัดสินใจสั่งนะครับ นี่นะครับ ฟ้าวสั่งแหน่เด้อครับ ผู้ใดสิสั่งนะครับ ตอนนี้คิวงานเฮาก็หลายนะครับ หลายคักนะครับ สั่งเฮาเฮ็ดซุมื้อนะครับผมออกส่งซุมื้อนะครับ มื้อละสามคันนะครับ รอบละสามคัน รอบละหกคันนะครับ มื้อวานน่ะลูกค้าเพิ่นฟ้าวนะ เพิ่นก็เอามาติดฮอดอู่นะครับ เอารถมาฮอดอู่
เอาแต่ผู้หญิงคัดผู้หญิงงามๆมา
<laughs> เออผู้ใดบ่งามบ่ให้มาเฮ็ดปะเตียต้องคัดนะครับ
บ่ผ่านเลย
<laughs> บ่ผ่านบ่ผ่าน <laughs> นี่นะครับเว้าเนาะหัวม่วนกันพี่น้อง ทีมงานอู่ไพฑูรย์ไปไสนี่ได้หัวแน่นอนนะครับ นี่นะครับ ผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวเสร็จจากคันนี้เราก็จะไปอีกต่อคันที่สองนะครับ อยู่แถวๆนี้แหละมั้งครับ น่าจะมหาชนะชัยคือกันนะครับ เดี๋ยวโทรหาลูกค้าเบิ่งนะครับ น่าอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ ครับถ้าติดตามชมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ